ลองโยกให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ โยกไปทั้งตัวรถเลยนะครับ ดูด้านข้างฮะ ตัว rack ขา rack ไม่มีโยกเลยนะครับ แน่นหนาแน่นอนครับ หัวจรวดหลังคาสูงครับ สายลุยฮะ ก็แต่งสไตล์ลุยนะครับ แบบจัดเต็มเลยนะครับ มีทุกอย่างครับ อันนี้ให้ดูภาพรวมๆฮะ ก็จะมี rack หลังคาครับ บันไดข้างนะฮะ มีกันชนข้าง กันชนหน้า กันชนหลัง บานสวิงยางอะไหล่นะครับ rack บรรทุกมอเตอร์ไซค์ครับ มีครบครับทุกอย่างที่ต้องใช้ลุยนะครับ อันนี้ตัว rack ก็เป็นแบบที่เราดีไซน์มาใหม่นะฮะ ดูใกล้ๆนะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันแล้วครับ Tony Spark ครับ วันนี้ก็มีรถมารีวิวให้ดูครับ กับ rack สไตล์ใหม่นะครับ ตัวนี้เพิ่งทำเป็นตัวแรกเลยนะฮะ คันนี้จัดเต็มครับ มีทุกอย่างเลย มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดที่ตัวรถกันเลยครับ หัวจรวดหลังคาสูงครับ สายลุยฮะ ก็แต่งสไตล์ลุยนะครับ แบบจัดเต็มเลยนะครับ มีทุกอย่างครับ อันนี้ให้ดูภาพรวมๆฮะ ก็จะมี rack หลังคาครับ บันไดข้างนะฮะ มีกันชนข้าง กันชนหน้า กันชนหลัง บานสวิงยางอะไหล่นะครับ rack บรรทุกมอเตอร์ไซค์ครับ มีครบครับทุกอย่างที่ต้องใช้ลุยนะครับ อันนี้ตัว rack ก็เป็นแบบที่เราดีไซน์มาใหม่นะฮะ ดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับก็จะเป็น rack มีช่องสำหรับใส่ไฟสปอตไลท์นะครับ แต่ว่าตัวไฟสปอตไลท์เนี่ยก็จะใส่ปิดตรงส่วนโค้งของหัวเก๋งนะครับ แล้วก็มีตัวขอบไฟเนี่ย slope ลงมานะฮะให้เข้ารูปไปกับตัวรถนะครับ แต่ว่าอันนี้จะเห็นว่าตัว rack นะครับ ไม่มีรั้วบนนะครับ แต่เป็นขอบรั้วอยู่ด้านล่างแทนนะครับ เพื่อมารับกับตัวช่องยึดไฟสปอตไลท์นะครับ แต่รั้วด้านบนไม่มีนะครับ เดี๋ยวถ่ายมุมสูงให้ดูฮะ เดี๋ยวให้ดูครับ อันนี้เป็นมุมมองด้านข้างครับ มุมมองด้านข้างก็จะเห็นว่าตัว rack เนี่ยตรงด้านท้ายเนี่ยจะสั้นนิดนึงครับเพราะลูกค้าบอกว่าอยากได้สั้นๆนิดนึงเผื่อไว้เดี๋ยวใส่อุปกรณ์เสริมตรงด้านท้ายนะครับ ก็อยากได้แบบไหนก็จัดให้ได้หมดครับ ตามต้องการเลยนะฮะ อันนี้ก็ snorkel ครับ บานเกล็ดนะครับ ใส่ครบหมดเลยนะฮะ อันนี้เป็นตัว detail บันไดข้างนะครับ อันนี้พอเป็นหลังคาสูงนะครับ ก็ไม่มีปัญหาเรื่องการขึ้นนะครับ เพราะว่าขั้นสุดท้ายเราเอามาไว้ข้างบนนี่เลยนะครับพอเวลาที่เราเหยียบขั้นสุดท้ายเนี่ยมันก็จะไม่ห่างจาก rack มากนะครับทำให้เราก้าวขึ้นไปได้สะดวกนะครับ นี่นะ ก็บันไดยังเป็น เอกลักษณ์ของเราเหมือนเดิมครับบันไดสไตล์ลุยบาลานนะครับ แล้วก็ตรงด้านล่างนี่ครับอันนี้ก็จะมีกันชนข้างนะครับ อันนี้เอาไว้กันดุ้งนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ ไปลุยมาแล้วครับคันนี้ กระแทกได้นะครับ อันนี้ตัวบันไดก็จะมาเกาะอยู่กับตัวกันชนข้างเลยนะครับ ตรงส่วนด้านท้าย rack ของด้านนี้นะครับ ก็จะมีเต็นท์ห้องน้ำนะครับ ใส่คล้ายๆออนนิ่งฮะแต่ว่าเป็นเต็นท์ห้องน้ำนะครับ เอาไว้อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ ไว้เข้าห้องน้ำได้ครับ อยู่ตรงนี้นะฮะ ตรงมุมตรงด้านท้าย rack นะครับ จากรั้วที่วิ่งมาอยู่ใต้ rack นะครับ เราก็จะมาตัด slope ขึ้นนะครับ เพื่อให้ เป็นทรงแบบ aerodynamic นะครับ ไม่ดูเทอะทะนะครับ ให้มันเข้ารูปเข้าทรงกับรถมากที่สุดนะครับ อันนี้ตรงส่วนด้านหลังนะครับ ของเราก็จะมี กันชนท้ายนะครับ กันชนท้ายขึ้นมารับตัวบานสวิงยางอะไหล่นะครับ แล้วก็มี rack บรรทุกมอเตอร์ไซค์ครับ ตัว rack บรรทุกมอเตอร์ไซค์สามารถถอดเก็บได้ครับ อันนี้รูปทรงจะไม่เหมือน ที่เราทำมานะครับ เพราะอันนี้เป็นตัวแรกเลยนะครับ ที่เราทำ ทีแรกลูกค้าทำใส่รถกระบะครับ แล้วก็ให้เราย้ายมาใส่ในรถตู้นะครับ ให้ดู detail ใกล้ๆ อันนี้เป็น ตัวจุดหมุนบานสวิงครับ มีขนาดใหญ่นะครับ แข็งแรงแน่นหนาแน่นอนนะฮะ มีตัวล็อกนะครับ ตรง ตัว rack บรรทุกมอเตอร์ไซค์นะครับ เวลาไม่ใช้เราก็สามารถถอดได้ครับ ดึงคานออกได้นะครับ ทั้งสองตัวนะฮะ สองข้างเลยนะครับ นี่นะ อันนี้กันชนท้ายเป็นกันชนที่เราสร้างขึ้นมานะครับ สร้างขึ้นมาเพื่อเอามารองรับตัว บานสวิงยางอะไหล่นะฮะ ส่วนข้างนี้ครับก็จะมีออนนิ่งติดอยู่ครับ เป็นออนนิ่ง 2.5 เมตรนะครับ แล้วก็มีบานเกล็ดด้วยครับ คันนี้ใส่บานเกล็ด2ข้างเลยนะครับ นี่ฮะ อันนี้เป็นมุมมองด้านข้าง ฝั่งซ้ายนะครับ อันนี้เป็นมุมมองด้านบนนะครับ ถ้ามองจากด้านบนก็จะเห็นชัดเจนนะครับว่า ข้างบนไม่มีรั้วนะครับ ไม่มีรั้วรอบนะครับ ส่วนสปอตไลท์นะครับ ก็ เจ้าของรถสะสมได้ครบ7ดวงครับ เดี๋ยวขอพรจากเทพเจ้ามังกรแล้วครับ อันนี้ตัวเสา กะระยะนะครับ อันนี้เจ้าของรถบอกเจาะได้เลยครับ ถ้าทำแล้วสวยเจาะได้เลยครับ ไม่ต้องเสียดาย ทำให้ออกมาดูแล้วแบบ ลงตัวครับ สำหรับตัวขา rack เราก็เหมือนเดิมครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เราดีไซน์ออกมาได้ ดีที่สุดแล้วครับ ทั้งเรื่องการรับน้ำหนักแล้วก็ความ มั่นคงแข็งแรงนะครับ ตัวนี้นี่ แข็งแรงแน่นหนาแน่นอนครับ ทำให้ rack ไม่โยกเยกนะครับ เวลาคนที่ขึ้นไปยืนเหยียบเนี่ยสามารถ โยก รถนี่จะโยกทั้งคันเลยนะครับ ตัว rack เนี่ยจะไม่โยกเลยนะครับ ขานี่จะแข็งแรงแน่นมากนะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้จันโยขึ้นไป test ให้ดูนะครับว่า rack เรานี่แข็งแรงมั่นคงขนาดไหนครับ เนี่ยนี้ทดสอบบันไดก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ลองโยกให้ดูนะครับ เห็นไหมครับโยกไปทั้งตัวรถเลยนะครับ ดูด้านข้างฮะ ตัว rack ขา rack ไม่มีโยกเลยนะครับ แน่นหนาแน่นอนครับ อันนี้ให้ดูภาพ rack จากมุมบนนะครับ เนี่ยฮะ เราก็จะมีตะแกรงปูเข้ามาจนสุดถึง ตรง ด้านหน้าสุดเลยนะครับ ทำให้พื้นที่ใช้สอยในการวางของการบรรทุกของนี่ได้เลยนะครับ แล้วก็ข้อดีของการที่ตัว rack ด้านบนนี่ไม่มีรั้วนะครับ คือเราเอาเต็นท์ขึ้นมากางได้นะครับ เต็นท์เล็กนะครับสำหรับนอน2คนนะฮะ อันนี้ตรงด้านท้ายนะครับ ลูกค้าขอให้สั้นเข้ามานิดนึงครับ เพราะเดี๋ยวเผื่อวันข้างหน้าติดอุปกรณ์เสริมอะไรตรงด้านท้ายนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ ลากันไปสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวทิ้งท้ายไว้ให้ดูด้วยรูปภาพสวยๆเหมือนเดิมนะครับ ใครชื่นชอบกดไลค์ถูกใจช่วยกดแชร์ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใน งานต่อๆไปนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Come with me now. I'm gonna take you down. Come with me now. I'm gonna show you how. Think with my heart and move with my head. I open my mouth with something I've read. Stood at this door before I'm told, but a part of me knows that I'm growing too old. Confuse what I thought with something I felt. Confuse what I feel with something that's real. I tried to sell my soul last night. Funny if you wouldn't even take a bite. Far away.